วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิต อาราธนา พระบารมี พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หลวงพ่อพระโตโคตมะ ขอได้โปรด รวมกำลัง แห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นา ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมา คุณงามความดีณต่อหน้าเบื้องต้น มีดอก ขอถวายเครื่องบายศรี ขอถวายดอกไม้ ขอถวายธูปเทียน ขอถวายหมากพลู ขอถวายบุหรี่จากปวงข้าพระพุทธเจ้า ด้วยความเมตตาเทอญ
อหังวันทามิ อะระหะโต โลกนาถะ ธัมมราชายะ สัมมาพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอกราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระโตโคตมะ อันประดิษฐาน ไว้ด้วยดี ซึ่งพระขาธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ตาสา อาตามิ ติภวัง นามาสุริยธาตุ จตุสัจจัง มหาโคตโมธัมโม สัมฤทธิ์สมใจ อาโหสังโฆ มารวยเร็วไว สัพพันทันใจ พระวันมาชัยโย ศรีวิไลชัยโย นะโมชัยยะ นามาชัยโย ศรีวิไลชัยโย นะโมชัย ศรีวิไล สาธุสาธุสาธุเอาเครื่องหนึ่งบ่ได้เอาเบิดเด้อพอฟัง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าเสร็จแล้วครับอ่าวาง วางเครื่องสักการะไว้ ตรงนี้นะครับวางเลยครับ พิธีตั้งคุณอีก ไปตั้งล้านถ้ำบุญเฮาบานไปตั้งแม่ธรณีคนละอีกทีหนึ่ง
อันนี้ไปเสียบพระโตให้แม่เอา จะส่งที่แกกัน ก็จะรำถวายข้าวเดียวก่อน
วันทา มิพุทธัง สารนัง คัจฉา มิ วันทา มิพุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ข้าขออาราธ นา มี การบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายขอกราบไหว้น้อมเกล้าเนื้อเสียนกุศลบุญเมื่อสั่งจำเนียนกราบเนื้อเสียนน้อมเกล้าเกศา ทานดอกไม้สุคนมาลา ยกวันทาสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นองค์กรการพระ นิพพานาปัจจโย โหตุ รักขันตุเตสังพุทธนังอายุวันโนสุขังพลังพระพุทธังมหาการุณิโก บพิตรประเสริฐสิทธิพุทธา ผลแห่งบุญที่ว่าบูชา จงนำพาสู่พระนิพพานเลย
วันนี้ทางวัดศรีเจริญหลวงพ่อพระครูประภัสวุฒิคุณได้อัญเชิญบารมีพระแม่ธรณีมาประดิษฐานไว้เบื้องหน้าแล้ว อ่าใส่เลย สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพุทโธนาโถ โอมธัมโม โอมนะโมพุทธายะ ตัสสาเกสิสโตยะถาคงคาโสตังปวัตตันติมารเสนา ทุติยัมปิโอมพุทโธเมนาโถ โอมธัมโมเมนาโถโอมสังโฆเมนาโถโอมนะโมพุทธายะตติปัตตันติมารเสนา หวงข้าพเจ้า ข้าแต่พระบารมีพระแม่ธรณี สายานแห่งผู้เป็นใหญ่ในธรณี ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบารมีพระแม่ธรณีผู้เป็นอธิบดีแห่งแผ่นดินทั้งหลาย เมื่อได้ยินเสียงกึกก้องกัมปนาททั่วบนทั่วทั่วท้องฟ้าและแผ่นดินจากปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออัญเชิญขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญขออัญเชิญด้วยพระบารมีมหามนตราอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธเจ้า พุทโธธัมโมสังโฆปิโยตัสสาเกสโตยะถาคงคา สุปนังมะยังทุติยมปิพุทโธธัมโมสังโฆปิโยตัสสาเกสโตยะถาคงคาตติยมปิพุทโธธัมโมสังโฆปิโยตัสสาเกสโตยะถาคงคาสุปนังมะยัง หวงข้า ขออัญเชิญพระแม่ธรณี จงเสด็จเข้าประทับร่างจงสถิตอยู่ณในพระวรกายของพระแม่ธรณีที่ประดิษฐานณเบื้องหน้า คือขอองค์พระแม่ธรณีจงเสด็จณบัดนี้ด้วยเถิด ปวงข้าพเจ้า ขออาราธนาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระอำนาจพระบารมีพระแม่ธรณีได้โปรดรวมพลังแห่งบุญที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าได้กระทำบารมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอพระบารมีของพระแม่ธรณีได้โปรดรับเครื่องสักการะตลอดทั้งวันในวันนี้ด้วยความเมตตาด้วยเถิด ขอปวงข้าพเจ้าที่สำเร็จผลในสิ่งที่ปรารถนาคุ้มครองแผ่นดินที่อยู่อาศัยถนนทุกสายไร่นาสวนทุกหนแห่งแหล่งประกอบการค้าแหล่งประกอบการย่านธุรกิจจงเจริญรุ่งเรืองปกป้องคุ้มครองอายุปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ขอให้เกิดคุณธรรมจริยธรรมเมตตาปราณีแก่มวลมนุษย์ทุกชีวิตมีจิตงดงามด้วยคุณธรรมจริยธรรมครองเรือนของความสุขอำนวยชัยให้เกิดทรัพย์โชควาสนาในปัจจุบันตลอดอนาคต จงบังเกิดแต่ความสุขสโมสรเกษมสารแก่ผู้ที่มาร่วมงานการกุศลจงปรีเปรมเกษมสุขนร ราชภัยในกมล จงปรารถนาสิ่งใดอันสุจริตจงสำเร็จมโนผลดังพรรณนาทุกทิวาราตรีการนานด้วยเถิด สาธุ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 
วางพระหัตถ์องค์พระทศไกรไว้แต่เฟืองธรณี พระ เพิ่นยืนอยู่พิจารณาในทันที ว่าธรณีจงเป็นพยาน การนั้นพระนางธรณีเจ้าห้องกาดต่อเบื้องฟ้า หมู่อสูรก็ยอมยิ้มย่างเย่อห่าวหอง แม้จังดึงม้วยผมปอง บีบลงผืนดินใหญ่ กระแสน้ำกระจังใดเออหล่นหลังนอง ม่านละคนก้นห้องฮ้อนหำโศกา ม้วนสายน้ำมหึมาแม่ม่านดาได้กวดอุ้ม ความดีย่อมห่อหุ้มคนดีอยู่เศร้าคำ สัวสิไหลคือน้ำม่านหายสิห่างหนี ดังนี้แล้ว
จุดธูปเทียนวันทาแต่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเควิมา นี ทีเประเถจะคาเม ตรุวนาคหานี เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทลวิสมี ยัคขะคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ สวนกาโลอายังภทันตา ธัมมสวนกาโลอายังภทันตา ธัมมสวนกาโลอายังภทัน ตา
เขียนสื่อลงน้ำถือว่าเขาเห็นออกมาเพื่อจะลง วัฒนธรรมประเพณี ตัวนี้คือการสั่งสรรค์พัฒนาวัดว่าราพุทธศาสนา เพราะว่าวัดเท่าต้องเฮ็ดอีกหลายอย่าง ทีนี้สวนต่อไปก็สิสร้างเจดีย์ใหญ่ อย่างตามงบประมาณก็ประมาณสองล้านบาท แล้วก็หลายๆอย่างสถานที่ปฏิบัติธรรมนำ โดยเฉพาะตรงนี้เป็นบ่อเกิดแห่งจัดการศึกษามีอยู่ประมาณสาม สามหน่วยงาน ตัวหนึ่งก็สังกัดเทศบาลศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ ตัวหนึ่งก็เป็นโรงเรียนสอนพระเณร เรียกว่าโรงเรียนศรีเจริญวิทยาราม เปิดมหนึ่งถึงมหก ตัวหนึ่งก็เป็นโรงเรียนอนุบาลวัดศรีเจริญ เปิดตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนหอดป หก เอามีโบพ่อโบนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการทำบุญตัวนี้โบ เออโบ ไม่ออกก็ยักจะมาเอ่อไหวไว้นั่งตัวนี้ยักจะปักโบแล้วมาซอยกันโบ เออซอยกันจัดการจัดงานมืออื่นก็มีอีก เออถือว่าเป็นการใส่ใจ พี่น้องร่วมกันก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันนี่แหละซอยกันผู้เล็กผู้น้อย วันสุดท้ายก็ซอยเจ้าของนั่นแหละบ่ได้ซอยไผผู้อื่นหรอก ซอยนำทางไปสู่จุดหมายปลายทางอันตนปรารถนา การเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาเพื่อว่าเป็นของยาก เป็นคนก็เป็นยากอีก มาพ่อพุทธเจ้าก็ยากอีก ก็ถือว่าเราจะกินหวังว่ามันสิสร้างคำชาติ เราก็เห็นเอาทำเบาสร้างบารมี บุญพระเวทเทศมหาชาติถือเป็นงานใหญ่งานระดับประเทศได้นี่งานระดับชาติ ผู้ใด เราเป็นหยังก็ดีต่อ นาเสียวสีเหลืองไม่ค่อยเป็นสีแดงมันสื่อสารโหด ไม่เข้ากันกับพระโอ้ยผู้สร้างยากผู้นี้นี่พานี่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  สีแดงนี่ มา เออ
ลุงเลยลูกลุงเลย ลุงเลยลูก ใส่เลยนะคะ ลุงเลยลุงเลยนะ